สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็สิมา อ่า พาไปเบิ่งปลาบอลลูนเนาะ หลังจากเกิดลูกได้หนึ่งมื้อแล้ว เราควรจะเฮ็ดแนวใดต่อไปเนาะ เรามาเบิ่งกันเลยเด้อ โอเค หลังจากที่ปลาบอลลูนข้อยได้เกิดลูกได้หนึ่งมื้อเนาะ เป็นตัวสีดำเนาะ สีดำเกิดแต่บ่รู้แล่นไปลี้อยู่ไสละ ตัวต่อไปก็สิเป็นตัวสีขาวเนาะ ตัวสีขาวกำลังสิเกิด เพราะว่าท้องมันกำลังใหญ่ละเนาะ หลังจากเกิดแล้วเนาะ เราก็ควรเอาลูกมันเนาะ แยกออกมาใส่ต่างหาก เพื่อบ่ให้พ่อกับแม่มันได้กินเนาะ ลูกมันก็ใส่เบิดละ ตอนนี้มีแต่ตัวสีดำเกิด เดี๋ยวสิเอาลูกมันให้เบิ่งประมาณเก้าตัว เกิดมาประมาณเก้าตัว นี่เห็นบ่ตัวน้อยๆ ตัวน้อยลอยไปลอยมาบ่ไหวพู้นนะ เก้าตัวนี่เห็นบ่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็ปลา อะไรมันแล่นลี้อยู่ในนี่ มีแต่ตัวสีดำเกิดมาเก้าตัวเนาะ <coughs> เกิดมาทำอิฐเราควรแยกมันออกจากพ่อกับแม่มันก่อน ภายประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์ให้มันใหญ่กว่านี้ เพราะว่าย้านพ่อกับแม่มันสิกัดกินเนาะ หรือว่าตอด ตอดตายหั้นนะ เราต้องให้มันใหญ่ก่อนแล้วค่อยเอามาเลี้ยงนำพ่อนำแม่มันคืน หรือว่าเวลาเลี้ยงนำพ่อนำแม่มันก็ต้องเอาแบบมีต้นสาหร่ายมาให้มันลี้เนาะ เพื่อปกป้องตัวเองเนาะ อันนี้ก็ตัวสีขาวเนาะ กำลังสิเกิดคือกันนี่ ท้องใหญ่ละ เริ่มลอยบ่ไหวละ เดี๋ยวก็เกิดแล้วนี่นะ เนาะ คลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละ มีแต่แม่นไผ อันน่ะ มีปลาบอลลูนแล้วบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเวลามันเกิดลูกเนาะ ก็มีแต่แยกลูกมันออกจากพ่อกับแม่มันก่อนเนาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยเอามาเลี้ยงนำกันใหม่ คลิปนี้สบายดี มันไล่เซิงกัน